ราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่นเแน่วมุ่งตรงถนนทางพระดิพานกันทุกทุกคนนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคอดลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกลจ้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะคราวนี้เราก็ทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พองใส ไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่วางๆให้มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีมันสมองไม่มีปอดตับ ม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้สมมติว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงเป็นที่โลง่งๆว่างๆกลวงภายในคลายท่อแก้วท่อเพชรใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงภายใน กรงกายท่อแก้วท่อเพชรใสๆคราวนี้เราสมมุติว่าหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นการกระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หกให้สมมุติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง มาวางซ้อนกันแล้วก็นำมาทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ทั้งสองโสงขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ดโสงขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าฐานที่เจ็ดฐานที่เจ็ดอยู่เหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนตอเมือ ใจของเราท่านนะหยุดได้สนิทสมบูรณ์ร้อยเปเซ็นแล้วจึงจะเห็นได้ชัดเจนแต่ว่าเรานะยังเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันอยู่อนุบาลหยุดในหยุดอยู่ใจยังหยุดไม่สนิทเพราะฉะนั้นเพื่อตัดความกังวลใจ ม่เห็นเามวัวมาควานหาฐานที่เจ็ดกันนะสมมติอย่างนี้นะลูกนะว่ามันตั้งฐานที่เจนะ็ดนั่นตั้งอยู่ในกลางท้องละกลางท้องของเราจำไม่ง่ายแค่นี้เท่านั้นแหละาฐานที่เจ็ดอยู่ในกลางท้องของเราคิดครั้งเดียวพอ หลังจากนั้นเราก็าเอาใจนำมาหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆอย่างสบายๆจะตรึกนึกถึงดวงใสก็ได้ไม่ตรึกก็ไม่เป็นไรวางใจเบาๆแต่ถ้าหากว่า วางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่คิดถึงดวงใสๆใจเขอดจะแวบ,บไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ก็จำเป็นราจะต้องมาตรึกนึกถึงดวงใสที่ใสบริสุทธิดประดุกเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิโตเท่ากับแก้วตาของเรา กลมรอบตัวมืนดวงแก้วไอ้ตา,าฟุ้งเราก็มัต้องมานึกถึงดวงใสใสกันละและขับประกอบบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังเรื่อยไปแต่ถ้าหากว่านึกถึงภาพดวงแก้วแล้วนะมันอดเพ่งไม่ได้ อดลุ้นอดเล่งอดเพ่งอดจ้องไม่ได้ทั้งๆังนี้มันอดได้แต่ว่าไม่ยอมอดทาให้ปวดหัวปวดทิสษะปวดไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยถ้าอย่างนี้ก็้าไปลองไปนึกถึงภาพกำลัดใจหยุดนิ่ง,นงในกลางทองณจุดที่เราม,มั่นใจ ว่าเป็นฐานที่เจ็ดจะภาวนาสัมมาอรหันต์เป็นเพื่อนโดยก็ได้แล้วจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรค่อยๆวางใจเบาๆหยุดใจให้นิ่งๆให้ใจยุดในยดยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปอย่างสบายๆนะจ๊ะนิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวก,ก็จะค่อยๆโล่งโปรง่งเบาสบายขยายตัวหายไปเลยและเดี๋ยวแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นทำให้เรามองเห็นแหล่งกำเนิดของแสงที่เป็นดวงใสๆ หรือเราจะเริ่มต้นนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้เราคุ้นอะไรเราก็เอาอย่างนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรานึกให้มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างสบายๆส,สำคัญอยู่ที่หยุดกันนิ่งนะจ๊ะ หยุดกันนิ่งนี่สำคัญกว่าอื่นใดทั้งหมดสิ่งอื่นที่ทำให้เราเห็นนะั้นต้องสักแต่ว่าเห็นหรือสักแต่ว่าดูสักต่วามองจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ให้ดูไปอย่างนั้นเองดูไปง,ง่ายงนเองอย่าลืมคำนี้นะลูกนะ แล้วก็ต้องทําให้ได้อย่างนี้ด้วยคือดูไปอย่างนั้นเองการดูไปอย่างนั้นเองโดยไม่ได้คิดอะไรเนี่ยมันจะทําให้ใจหยุดนิ่งได้ดียิ่งขึ้นเพราะเรามุ่งไปที่การหยุดของใจไม่ได้มุ่งไปที่ภาพไม่ได้มุ่งไปที่แสงสว่างที่เราได้เห็นเรามุ่ง ดนการหยุดใจเป็นหลักซึ่งการหยุดใจนี้แหละเป็นตัวสำคัญเดียวที่พระเดชพระปุโหลวงพ่อวัดปักน้ำแลนหลวงปู่สดของเราทานย้ำเสมอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยท่านบอกหยุดนี่แหละสำคัญต้องหยุดใจให้ได้ไม่ว่า จะหยุดในกลางความมืดหรือหยุดในกลางความสว่างหยุดในกลางดวงหยุดอยู่ในกลางกายกายภายในหรือหยุดอยู่ในกลางองค์พระท่านมุ่งเรื่องหยุดอย่างเดียวหยุดเป็นตัวสําเร็จนี่จำตรงนี้นะลูกนะหยุดเป็นตัวสําเร็จ ซึ่งมักจะฟังผ่านกันหลวงพ่อนะ่ะเมื่อบวชแล้วได้ตั้งมโนปณิธานว่าจะพูดเรื่องหยุดอย่างเดียวสามสิบกว่าปีสามสิบสองปนะีพูดเรื่องหยุดนเป็นหลักเรื่องอื่นเป็นรองพระตั้งมโนปณิธานไว้จะพูดเรื่องหยุด จะพยายามหาวิธีการให้ทุกคนเนี่ยได้ให้ความสำคัญับการหยุดนิ่งเพราะหยุดมันเป็นตัวสมเั็จเพราะฉะนั้นน่ยจะได้ยินได้ฟังหลวงพ่อพูดบ่อยๆเรื่องหยุดกันนิ่งไม่ได้มีเรื่องอื่นเลยไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยพูดแต่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวสามสิบกว่าปีมา พูดซ้ำๆซ,ซักซากทุกวันอาทิตย์หรือทุกครั้งที่เจอกันเอาแต่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวเพราะหยุดนิ่งน่มันสำคัญก่อนหน้าที่จะมาเจอคุณยายเนี่ยตั้งแต่อายุ16บหถึงสิอ่านพระตไตรปิฎกมาซะมีกี่เล่มก็อ่านหมดนั่นแหละ ตำรับตำราไหนว่าดีก็อ่านกันไปแล้วในสุดก็ได้ข้อสรุปว่าเราต้องหาครูบาอาจารย์ที่จะสอนการปฏิบัติจะอ่านทางด้านทฤษฎีด้านปริยัติอย่างเดียวเนะี่ยมันเหมือนอ่านแผนที่เราก็จะยังไม่ได้รับรสแห่งธรรมไม่รู้ว่ามันมีรสมีชาติ อร่อยอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ได้แสวงหาครูบาอาจารย์ฝึกมันทุกแบบที่มีอยู่ในสมัยนั้นเท่าที่เวลาจะอำนวยให้และตอนสุดท้ายก็มาเจอคุณยายจึงได้รู้ว่าหยุดเนี่ยสําคัญเป็นตัวสําเร็จ แล้วมันก็สำคัญจริงๆเนะี่ยเพราะการเข้าถึงปฏิเวทปฏิเวทนั่นแหละหรือประสบการณ์ภายในการจะเข้าถึงประสบการณ์ภายในหรือมีประสบการณ์ภายในจะเอามัวแต่อ่านแต่ฟังอย่างเดียวนะมันเข้าไม่ถึงต้องต้องปฏิบัติด,ด้วยต้องหยุดกันนิ่งเพราะฉะนั้นก็จับหลักตรงนี้เนะี่ย หยุดนิ่งเรื่อยมาได้เรียนรู้กับคุณยายท่านก็สอนแต่เรื่องหยุดกับนิ่งนั่นแหละพอใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่งมันก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดมันขยายกว้างขวางออกไปเรื่อยๆใหญ่โตโอรานไปความรู้เราก็กว้างขวาง,วาง,วางแต่เป็นความรู้ที่แตกต่างจากที่ได้อ่านได้ฟังมามันมีรสมีชาติมากกว่ากัน ในระดับของปฏิเวททยที่เกิดจากการหยุดการนิ่งจึงเห็นว่าหยุดนี่มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวถ้าทำตรงนี้ไม่ได้อย่างอื่นก็แทบจะต้องพูดถึงเลยเนี่ยจะอ่านตำลักตำลาเนี่ยกี่เล่มกี่ตู้ก็ตามนยมันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีมันดูเหมือนจะเข้าใจ มันทราบแต่มาวันไม่ซึ้งไม่ซึ้งถึงขั้นที่เราจะเอามาเป็นที่พึ่งก็เราทั้งในโลกนี้และในสัมปรายจะพบเพราะฉะนั้นหยุดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะหลวงพ่อก็อยากจะให้ลูกทุกคนทั้งภายในและต่างประเทศให้ความสำคัญเกี่ยวกัเรื่องฝึกใจหยุดกันนิ่งแม้ว่าการหยุดนิ่งนี้เนี่ย จะยังไม่ถึงกับส่งผลให้เราได้ไปเห็นภาพเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระได้แค่ความสบายเบาสบายตัวขยายนานๆจะเห็นดวงหรือองค์พระโลลลัๆลงๆสักทีหนึ่งหลวงพ่อว่าการที่เริ่มต้นได้ถูกต้องแม้มันจะยังไม่ทันใจเราในตอนนี้ แต่ผลต่อไปนั้นนะ่ะมันให้ผลระยะยาวที่ถูกต้องและเป็นที่พึ่งกับเราได้เราจะมีความสุขต่อการปฏิบัติธรรมเมื่อเราทำได้ถูกต้องและการเห็นภามันจะตามมาเองมันจะเป็นผลพลอยได้ซึ่งมันต้องเห็นอยู่ดีเพราะแสงสว่างมันเกิดเกิดเมื่อใจหยุดนิ่งใดถูกส่วนที่ใจหยุดนิ่งไดถูกส่วนเพราะทำถูกต้อง ทุีดูเหมือนช้าไม่ค่อยทันใจพวกเรานะจ๊ะแต่ความจริงนั้นเร็วมากเรามองมุมกลับเราตรึกองค์พระได้ดวงแก้วได้แต่มันแข็งมันกระด้างล้วก็โปวดหัวทุกทีน้าเนิยวคิ้วกระมทุกทีเนะี่ยแล้วก็ไม่มีประสบการณ์อะไรใหม่ใ เห็นกระด้างกระด้างอย่างนี้มาเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วมันก็ไม่ไปไหนทำให้เราเบื่อหน่ายเห็นไหมเจ้าว่าเริ่มต้นที่มันยังถูกไม่สมบูรณ์นั่นนะมันดีตอนแรกแต่ระยะไกลๆมันไม่ไปไหนน่ะมันจะทำให้เราเบื่อการนั่ง และพลอยไม่เคยเชื่อว่าคนอื่นก็เข้าถึงกันยังไงเขาไปเห็นเงนยังไงเนี่ยมันจะไม่เชื่อนะดูเหมือนเร็วแต่มันจะช้าแต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นถูกต้องเนี่ยดูเหมือนช้าแต่มันจะเร็วแม้ว่าไม่มีทางลัดอื่นใดก็ตามแต่ถ้าเราทำถูกต้องถูกวิธีการแล้วเนี่ยมันก็จะลัดของมันไปเองคือย่นระยะเวลาไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มามุ่งเรื่องฝึกให้มันหยุดให้มันนิ่งนะลูกนะแล้วก็ให้ได้รับความสุขทุกครั้งที่เราปฏิบัติไม่มากก็น,น้อยหรืออย่างน้อยก็ไม่ทุกไม่มึนไม่ซึมไม่เกรงไม่เครียดระบบประสาทกล้ามเนื้อไม่เบื่อหน่ายในการนั่งอย่างน้อยก็ต้องให้ได้ขนาดนี้ อย่างดีก็คือให้ได้รับความสุขทุกครั้งแม้แวบ,บเดียวการที่ได้รับความสุขทุกครั้งที่เรานั่งแม้ไม่นานนั่นก็เป็นเครื่อง,งยนืนยันว่าเราปฏิบัติถูกต้องการปฏิบัติถูกต้องก็เป็นเครื่องชี้บ่งว่าเราจะต้องไปถูกทางและจะมีประสบการณ์ภายในที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆมาย้ำกันตรงนี้นะลูกนะย้ำตรงนี้ย ย้ำตรงนี้ให้เยอะๆันที่พูดในตอนต้นว่าเรานั่งวันนี้เหมือนนักเรียนอดุบาลคือนั่งอย่างง่ายๆทำตามที่แนะนำและมันก็มีผลคือเข้าไปสู่ความโลง่งความว่างความนิ่งนิ่ง จนกระทั่งได้สัมผัสแหล่งแห่งความสุขเหมือนเราเดินเฉียดน้ำตกนั่นะได้ยินเสียงน้ำตกได้รับละอองกระแสนกระาาของน้ำนิติดมันก็ชื่นใจหรือเหมือนเราเดินในน้ำตื้นนตมันยังชื่นใจการได้รับกระแสแห่งความสุขแม้เพียงเล็กน้อยแล้วนำความชื่นใจมาให้กับเราในการปฏิบัติ ในแต่ละครั้งนั่นแหละคือการเริ่มต้นที่ถูกต้องต่อจากนี้ไปก็ทำบ่อยๆซ้ำๆซ้ำให้กลับไปสู่ตรงนี้ให้มันเร็วเข้าแต่เร็วเองมันจะเร็วของามันเองถ้าเราทำถูกต้องเช่นวันนี้เรานั่งไปถึงหน้าจุดที่พึงพอใจที่ได้สัมผัสแหล่งกำเนิดแห่งความสุข แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามใช้เวลาเครื่องชั่วโมงแล้วก็หมั่นไปถึงจุดนี้บ่อยๆในวันถัดมาและเดี๋ยวเราจะพบว่าเมื่อเราเริ่มต้นที่ถูกต้องการไปสู่จุดที่เราพึงพอใจมันก็เร็วเข้าจากเครื่องชั่วโมงก็ลดมาเหลือสิบห้านาทีสิบห้านาทีลดมาเหลือห้านาทีหนึ่งนาที จนกระทั่งพอเราหลับตามันก็แวบไปถึงตรงนั้นเลยและเมื่อถึงตรงนี้มันจะก้าวหน้าไปเองมันก็จะค่อยๆละเอียดลงไปละเอียดลงไปละเอียดลงไปแล้วก็ระยะยาวเนี่ยมันจะดีการเห็นมันก็จะชัดเจนแล้วมันจะค่อยๆเห็นค่อยๆดื่มดำไปเป็นความสุขที่ดื่มดำไปคู่กับการเห็นภาพ ที่มันจะมาในภายหลังเห็นแสงสว่างเห็นภาพเห็นโดงธร,รมเห็นกายภายในเห็นองค์พระมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมากเข้ามาเข้าแล้วก็ไปสู่จุดนั้นได้เร็วเข้าให้ทำความพึงพอใจอย่างนี้นะลูกนะแล้วการนั่งทุกครั้งเราจะไม่กลุ้มจะไม่เบื่อจะไม่กระสับกระสายจะไม่ทลนทุลาย เราจะมีความรักในการนั่งเป็นสุขใจที่ได้นั่งไม่ต้องฝืนนั่งพยายามที่จะนั่งสมาธิถ้าเกิดความรู้สึก,กว่าฝืนหรือพยายามนั่นผิดวิธีแล้วรีบล,ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตานแน้ะลูกเนอะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นึกทบทวนคําสอนที่ได้รับฟังว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรถึงจะถูกต้องแล้วก็ค่อยๆทาไป อย่างนักเรียนอนุบาลหลวงพ่อย้ำเสมอว่าจบอนุบาลแล้วรงเรียนฝันในฝันวิญญาเนี่ยจะได้ด็อกเตอร์จบอนุบาลได้ด็อกเตอร์เลยเพราะเราทำถูกสิ่งที่เราทำถูกต้องคือหยุดใจนี่แหละจะนำไปใช้ทุกขั้นตอนนี่ย้ำอีกทีนะจ๊ะ เมื่อเราได้เห็นแสงสว่างแล้วเห็นดวงธรรมแล้วเห็นกายภายในแล้วเห็นองค์พระแล้วไอ้ความที่เราไม่ได้มุ่งต่อภาพคือเห็นสักแต่ว่าเห็นหรือมองไปงั้นๆเองเนี่ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆม,มาให้เราดูได้เรื่อยๆการดูเฉยๆก็คือใจได้หยุดนิ่งนั่นเอง มันก็จะหยุดนิ่งละเอียดลุ่มลึกลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีองค์พระในองค์พระมาให้ดูแล้วก็จะเป็นสุขทุกครั้งที่องค์พระผุดผ่านใจเราอย่างสบายๆต้องอย่างนี้นะลูกนะต้องอย่างนี้เพราะฉะนั้นหยุดกับนิ่งเดี๋ยวสำคัญหยุดกับนิ่งสำคัญ ภาพมาทีหลังอย่าไปกังวลกับเรื่องการเห็นให้มันมากเกินไปว่าเราต้องเห็นเราต้องได้ต้องมีต้องเป็นลืมไปก่อนชั่วคราวนะลูกนะต้องเห็นต้องมีต้องเป็นต้องได้แล้วค่อยๆทำไปใจเย็นๆอย่าไปคํำนึงถึงวันเวลาที่มันผ่านไป และที่กำลังจะผ่านต่อไปในอนาคตทำปัจจุบันนี้แหละแล้วมันจะเร็วอย่างที่ลูกทุกคนคาดไม่ถึงเลยขอให้นั่งอย่างมีความสุขแล้วจะสนุกกับการนั่งเป็นสุขและสนุกกับการนั่งจะมีรสอร่อยทีเดียวสบายเบิกบานอย่างนี้นะลูกนะ ทีนี้ขอแนะนำสำหรับผู้ป่วยซึ่งมาหาหลวงพ่อก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้คำแนะนำก็คือเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไอ้โรคที่เราจะเลือกเจ็บนั่นนะมันเลือกไม่ได้ก็แล้วแต่พิบากกรรมนะที่เราทำเอาไว้ในอดีต มันเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเราทุกคนก็จะต้องเจอระเบิดเวลาอย่างนี้แหละในวันใดก็วันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนก็ตามชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างเป็นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจให้มันเป็นปกติว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร กายมนุษย์มันไม่เหมือนกายทิพไม่เหมือนกายของชาวสวรรค์มันก็ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยเขามีแต่ตายอย่างเดียวแต่ตายก็ตายเลยเมื่อเป็นมนุษย์เราก็ต้องเจอสภาพอย่างนี้แหละแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยทำให้ใจสบายสบายถ้าหากทำได้อย่างนี้เทวาดาก็จะลงรักษา ทั้งภุม,มะเทวะรุกะเทวาอากาศเทวาประชาวสวรรค์ผ่านมาก็้ลงดูแลรักษาคุณยายของเราก็ดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพักนังก่งพอดีก็จะลงปกปักรักษาท่านจะชื่นชมคนที่มีขันติธรรมมีความอดทนอดกลัน้นมีดวงปัญญาเข้าใจ ความจริงของชีวิตว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เข้าใจเพียงชีวิตจริงแต่เข้าใจยิ่งกว่านั้นคือความที่เป็นจริงของชีวิตต่างมีเกิดมีแก่มีเจ็บเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเอาใจหยุดอย่างนี้นะลูกนะคืนนี้เนี่ยบาพบหลวงพ่อแล้วได้ยินได้ฟังคำแนะนำแล้ว ล่อยไปเลยหยุดยืนในกลางองค์พระไซสๆหรือทำความรู้สึกว่ามีพระอยู่ในกลางตัวเราหรือเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระหรือองค์พระครอบตัวเราเราอยู่ในองค์พระองค์พระอยู่ในตัวเรานึกไปอย่างนี้นะลุมนะทำความรู้สึกไปกอ่อนจากรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นรู้แจ้งเองในภายหลัง คพืนนี้ทดลองทำอย่างนี้นะจ๊ะต่างคนต่างทำกันเปเงียบๆนะจ๊ะ